วันนี้หุ้นเด่นที่เราเลือกมาเนี่ย คือ GFPT
ใช่ค่ะ ที่เลือกมาเนี่ยเพราะว่าแนวโน้มกำไร Q2 จะดี ราคาหุ้นเริ่มพักๆมาแล้วด้วยนะคะ จริงๆแนวโน้มกำไร Q2 ค่ะ คือ Q1 เนี่ยเขาทำได้ดีกว่าที่เราคิดไปแล้วเขาออกมา 450 ล้านนะคะ Q2 เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมองว่าอาจจะสัก 500 บวกลบ จริงๆต้องบอกว่า 500 บวกบวกดีกว่า ประมาณ 500 ถึง 550 นะคะ ถ้าดูในแง่การเติบโตเนี่ย Q on Q ก็โตประมาณสัก 10% Year on Year เนี่ยมองโต 100 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยฐานต่ำ ปีที่แล้วเจอหลายเรื่องมากสำหรับกลุ่มไก่นะคะ เจอทั้งเรื่องของตัวปัญหาสายเรือ เจอโควิด เจอปัญหาราคาวัตถุดิบที่ปรับตัวสูงขึ้นอีก ก็เลยทำให้ฐานกำไรปีที่แล้วอะค่ะ ค่อนข้างต่ำนะคะ พอปีนี้ขยับมาเนี่ยจริงๆดีตั้งแต่ช่วง Q4 แล้วค่ะ Q1 ดี Q2 ดีต่อ แล้วก็ถ้า Q2 เนี่ยกำไรได้สัก 500 เนี่ยก็ลุ้นเลยอาจจะทำจุดสูงสุดใหม่นะคะ ในรอบ 9 ปี เขาเคยไปทำไฮเนี่ยตอนประมาณปี 2013 ตอนนั้นนะ600 ล้าน
ครับ
ซึ่งแต่คิดว่า Q2 เนี่ยคงยังไม่ชนะ
อ่า
อาจจะไปชนะใน Q3
ครับผม
เพราะฉะนั้น Q3 เนี่ยคิดว่ากำไรเนี่ยก็น่าจะเร่งตัวขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะลุ้นทำจุดสูงสุดใหม่ได้ ถ้าเกิน 600 ล้านนะคะ โดยที่สตอรี่ของกลุ่มนี้ยังภาพเดิมเลยค่ะ ไม่รู้นิกเปิดราคาไก่ให้คุณผู้ชมดูได้ไหมอ่ะที่เป็นเว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ
เดี๋ยวลองดูครับผม
ตัวราคาไก่วันนี้ราคาไก่หน้าฟาร์มของในประเทศไทยนะคะ เป็นราคาหน้าฟาร์มที่โรงเชือดเขาเป็นคนขายเนี่ยค่ะ ราคาขยับขึ้นมาอีกแล้วค่ะ คือก่อนหน้านี้สมาคมก็ออกมาบอกว่าจะขอขึ้นเป็น 45 บาทต่อกิโลนะ พอพูดได้แป๊บเดียวขึ้นมาเป็น 47 บาทค่ะ เป็น OAE ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ขึ้นมาเป็น 47 บาท แล้วก็ 2 วันมาเนี้ยเห็นบางฟาร์มเนี่ยราคาขยับขึ้นมาเป็น 50 บาทต่อกิโลแล้วค่ะ ถือว่าขึ้นมาเร็วมาก นะคะ แต่ว่าถ้าดูฟาร์มของ CPF อาจจะยังอยู่ประมาณสัก 47 บาทต่อกิโล แต่ก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงกว่าที่เราคิดไว้ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ตัวในแง่ของปริมาณการขายทั้งในประเทศเอง ทั้งการส่งออกเองฟื้นตัวดีขึ้นหมดเลยนะคะ ตัวของในประเทศเนี่ยจริงๆ นอกจากตัวราคาไก่หน้าฟาร์มที่เราดูได้แล้วเนี่ย เราจะดูพวกราคา by product อื่นๆด้วยค่ะ พวกแบบโครงไก่หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันขยับขึ้นมา แต่เคยเห็นราคาโครงไก่เนี่ยตกประมาณสัก 10 กว่าบาท แล้วก็ต่ำกว่า 10 บาทก็มี ถ้าอย่างต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ 19 บาทต่อกิโลนะคะ แต่ณปัจจุบันค่ะขึ้นมา 26 บาทแล้ว
อืม
ถ้าซื้อโครงไก่ 1 โลเนี่ยเราต้องจ่ายเงินถึง 26 บาทนะคะ นิวไฮเลยตั้งแต่ทำมายังไม่เคยเห็นราคานี้ อันนี้สะท้อนถึงในแง่ของการบริโภคที่สูงขึ้นจริงๆ
ครับ
แล้วด้วยความที่หมูเนี่ยเจอโรค ASF supply หายไป คนก็ต้องสวิชมากินไก่ พอราคาเนื้อไก่แพง เอาโครงไก่ก็ได้
ใช่
คือไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ไปกินร้านข้าวมันไก่เวลาขอน้ำซุปนี่ต้องเสียสตังค์หรือเปล่านะคะ เพราะว่าก็ทำจากโครงไก่
อืม ใช่
นะคะ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยขึ้นมาหมดทั้งในแง่ของ Main Product แล้วก็ By Product ก็เลยคิดว่าช่วงนี้ Q2 Q3 อะค่ะ ยังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีมากสำหรับในแง่ของอุตสาหกรรมไก่นะคะ ตอนนี้ก็มอนิเตอร์ตัวราคาไก่ทุกวันเลยค่ะ
ใช่ฮะอันนี้มันคือ
อันนี้ได้ไหมอ่ะ
มันจะตัวเล็กนิดนึงนะฮะมันจะเป็นของราคาวันที่29ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยเบอร์14เนี่ยอยู่ที่ 17.5 ก็ถือว่า
ค่ะ
เยอะกว่าที่ เรามองด้วยนะ
คือถ้าเป็นเบอร์14คือไก่มีชีวิตหน้าฟาร์ม
ใช่
นะคะอันนี้คือราคาค่อนข้างจะสอดคล้องกันกับเว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรราคาใกล้ๆกันเลยค่ะก็ยังเป็นทรงที่ดี
ใช่ฮะ
ตัวในแง่ประมาณการเนี่ยตอนนี้แต่ยังไม่ได้ปรับขึ้นเดี๋ยวจะ preview Q2 แล้วอาจจะปรับกำไรปีนี้ขึ้นนะคะตอนนี้ทำไว้ 1,400 ค่ะแต่ดูแล้วเอาไม่อยู่แน่เลย คือน่าจะได้ประมาณสัก 1,600 ถ้าปรับขึ้นมาก็ปรับขึ้นประมาณสัก 9% นะคะแล้วก็ราคาเป้าหมายเนี่ยวันนี้ 17.50 บาทที่ให้อยู่อาจจะต้องปรับขึ้นมาตอนนี้เคาะมาแล้ว 19.20 บาทนะคะเพราะนั้นก็แนะนำซื้อสำหรับตัว GFPT อย่างน้อย Q2 Q3 ถ้า situation ปัจจุบันเนี่ยกำไรดีแล้วล่าสุดเนี่ยเริ่มเห็นราคาวัตถุดิบลงแล้วนะคะตัวข้าวโพดตัวกากถั่วเหลืองเริ่มลงตามตัวข้าวสาลีแล้วเพราะนั้นถ้าเป็นโมเมนตัมที่ลงแบบนี้ในขณะที่ราคาเนื้อสัตว์ยังยืนได้อันนี้ตัว
ใช่
spread margin ของเขาก็จะกว้างขึ้น
ครับผม
นะคะก็แนะนำซื้อค่ะตัว GFPT
ก็เฉลยเป้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับจาก 17.5 น่าจะขยับขึ้นเป็น 19.2 อันนี้ยังอาจจะมีกระดิกได้นิดหน่อยนะบวกลบนะแต่ตอนนี้คือให้ตัวเลขเป็นแบบ
ค่ะ บวกลบได้
เป้าในใจนิดนึงนะ
ค่ะ
19.2 นะครับสำหรับตัว GFPT นะครับแล้วก็ในแง่ของตัวกราฟราคาหุ้นเองเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีการพักตัวลงมาค่อนข้างที่จะพอสมควรในช่วงที่ผ่านมานะครับก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้า trading นะ